ตองอู จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับ สัตว์ร้าย สัตว์เลื้อยคลานนะครับ นี่คือตะขาบ นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ตายนะครับ มันอาบแดดอยู่ ความยาวของมันประมาณ
คือ เออ
นี่นะครับ คุณต้องใช้ความกล้า เขี่ยก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจาน
เห็นไหมครับ
เดี๋ยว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 ดีใจดีใจเพื่อนนะ ปวดเด้อนั่น
โอ้โห ตายเลยเนี่ย มันอาบแดดไงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาใกล้ๆที่อย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์
ระวังนะครับ
สวยงามครับ
อาบแดดเหรอ
กระโดดไหมเนี่ย
ไม่โดด โดดไม่ได้ แต่เวลามันวิ่งวิ่งไวมาก
สวยงาม ดองยาเนาะ อืมทำทำยาดองเลยนะ
เคยเคยเห็นไหมล่ะเขาไว้เขาเขาใส่ไปในขวดเหล้าอ่ะ มันพ่นพิษอ่ะ
อืม
มันคายพิษเราอ่ะ พิษมันเป็นเขียวเขียวเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เขียวเขียวเหลืองเหลืองๆอ่ะ
ดูดูดูชูหางด้วยนะ ไปดองยาปะลูก สัพเพสัปตานะ สัพเพสัปตา สุรายาดอง ตัวเอฟเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกฉันเคยก็ทานเหมือน บ๊ายบาย